เรามาดูจังหวะสำคัญที่โค้ชแขกได้คัดมาให้ดูดีกว่า ก็หลายช็อตเหมือนกัน คือตัดจนลืมนะครับ ผมเองก็พากย์จนลืมเหมือนกันก็เดี๋ยวดูพร้อมๆกัน
ลืมเพราะว่า คือต้องบอกก่อนว่ากราฟิกเนี่ยน่าจะได้ประมาณ4ช็อตที่เหลือก็จะเป็นช่วงครึ่งหลังเนี่ยคือมันจะไม่ทันด้วยเวลาที่
ครับ
กระชั้นชิดด้วยจบตอน สี่ทุ่มครึ่ง แล้วทำภายในครึ่งชั่วโมงก็อาจจะยากนิดนึง
ครับ เดี๋ยวเราอธิบายกันนะ
นะครับ
เดี๋ยวเราอธิบายกันแล้วเรา
เรามาดูแล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายกันในคลิปครับ
ครับ มาเดี๋ยวเราขึ้นกันทีละช็อตนะครับ
ครับ โอเค ลูกแรก อันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ยาวไปถึงจังหวะที่ได้ประตูนะครับก็ดูในจังหวะเกมรุกครับเป็นจังหวะ transition นี่แหละจากรับเป็นรุกนะครับในการที่ขึ้นเกมเนี่ยเราจะเห็นว่า คีย์สำคัญน่ะคือจะเป็นตัววิงทั้งสองฝั่งคือชานรงค์กับอนันต์ นะครับจะเป็นตัวที่ทางออกไปนะครับทางออกไปเล่นแนวกว้าง นะครับแล้วก็รอจังหวะดักตัดเนี่ยแล้วก็วิ่งพุ่งไปในพื้นที่ว่าง เราจะเห็นช็อตแบบเนี้ยนะครับประมาณ 3-4 ช็อต จากครึ่งแรกนะครับที่เล่น จังหวะ shape ทีมอ่ะคือเราตั้งเป็น 4-2-3-1 ถูกไหมครับพอจังหวะที่เป็นเกมรุกเนี่ยก็จะดันเอา
ครับ
ภูรเชษฐ์ขึ้นมาเป็น 4-2 นะครับตามภาพเลย
อืม
นะครับก็ขึ้นมาเหมือนเป็นกองหน้า
ขึ้นมาเป็นหน้าคู่
ใช่เหมือนเป็นกองหน้า2ตัวจะมีธีรศักดิ์กับภูรเชษฐ์ แล้วก็จะมีด้านข้างก็จะมีอนันต์แล้วก็มี ทางชานรงค์ นะครับ เราก็จะเห็นจังหวะแบบนี้ที่เราได้โอกาสหลายๆครั้งนะครับ นี่ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ จังหวะตรงนี้มันก็อาจจะใช้เรื่องของ individual หรือว่าอะไรนะครับ individual หรือว่าตัว support play ก็คือกองหน้า2ตัวเนี่ยไป support พื้นที่เร็วๆนะครับ อันนี้ก็เป็นช็อตที่ เริ่มจาก คู่ต่อสู้นะครับฟิลิปปินส์ได้บอลก่อนเราก็มีบางจังหวะที่ขึ้นไป press เขานะครับ จังหวะนี้เราก็ เพิ่มจำนวนในการ press ได้ดีนะครับแต่ก็เสี่ยงในการที่ถ้าเขาแกะ press มาได้ก็อาจจะ ผู้เล่นจำนวนกองหลังเนี่ยมันอาจจะน้อยลงนะครับ แต่ลูกนี้ก็จัดการกันได้ดีนะครับซึ่งก็นำมาถึงลูก transition อย่างเงี้ยนะครับตัดบอลได้ก็เตรียมนะครับเพราะว่ามีตัวข้างบนน่ะ4ตัวบนน่ะมันห้อยค้างไว้อยู่แล้ว ในจังหวะเนี้ยนะครับ มันก็เลยเป็นภาพเหมือนเดิม นะครับ ต่อเลยนะ ลูกนี้ชานรงค์ก็ ทิ้งไปพื้นที่หลังลายด้านว่างให้กับธีรศักดิ์นะครับแล้วก็เปิดให้ปุรเชษฐ์
ครับ
ซึ่งจริงแล้วถามว่าจังหวะแบบเนี้ยคือทิ้งไว้4ตัว มันเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยง แต่ต้องซื้อด้วยคุณภาพของเกมรับที่มันดีและถ้าเราตัดบอลได้ก็ต้องทำให้เร็ว เพราะอย่าลืมว่าทิ้งไว้4ตัวอย่างเงี้ยจังหวะที่ฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นเกมรุกอ่ะเขาอาจจะใช้ฟูลแบ็ก2ตัวเพิ่มจำนวนไปก็ได้พอเพิ่มจำนวนไปได้ แล้วเราตัดได้มันก็จะกลายเป็น 4-2 ไง เห็นภาพไหมครับจะเป็นคู่เซนเตอร์แค่2ตัว
แต่ลูกนี้สวยงามนะครับจังหวะทุกอย่างลงตัวหมดเลย
ใช่
ถ้าเราพูดถึงคำว่า
ใช่ลงตัวหมดเลย
timing นะที่โค้ชแขกจะพูดเสมอมันก็คือเรื่องของ การสอดประสานกันคือทุกอย่างมันต้องได้หมด จังหวะตั้งแต่บอลแรกในการจับบอลเราก็จะเห็นอยู่หลายจังหวะเหมือนกันในเกมว่าเขาพยายามจะเล่นแบบนี้โค้ชแขกแต่ว่าพอให้เพื่อนไปแล้วบางจังหวะเพื่อนจับบอลแรกไม่ดี แค่จับบอลแรกไม่ดีปุ๊บแต่งจังหวะใหม่ก็ต้องคืนกลับหลังครับ คือ
ใช่
มันอาจจะดูแล้วเฮ้ยช้าหรือเปล่าทำไมต้องส่งคืนกลับหลังอีกแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าการเล่นของคู่แข่งวันนี้เขารู้แล้วว่าเขาสามารถยิงประตูเยอะได้แต่เขาต้องพยายามเล่นทุกจังหวะคือชัวร์แล้วถ้าไม่ชัวร์ปุ๊บต้องตั้งใหม่ เพราะเขารู้สึกว่าตั้งแล้วเนี่ยสามารถเจาะได้แต่ถ้าเกิดเจอสถานการณ์กับบางทีมเนี่ย ผมว่าทีมไทยคงไม่เล่นแบบนี้ถ้าเจอทีมเหนือกว่าเนี่ย ต้องเล่น counter pressing นะ ต้องกล้าตัดคืนถูกไหมเพราะไปรอถอยไปเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้ประโยชน์หรอกถ้าจะดับถ้าจะอย่างเดียวเนี่ยบางทีบางจังหวะคือเกมเนี้ยก็มีจังหวะที่ตัดบอลแล้วได้ประตูพอสมควรเนาะพอสมควรเหมือนกัน
ใช่
ครับ
ใช่ ก็ประมาณ
ไปดูจังหวะต่อไปดีกว่าครับ
นี้ก็เป็นคลิปที่2
นันเตสนะครับ
คลิปที่2ก็เป็นลูกยิงประตูแหละครับลูกยิงประตูปกติที่โอเคลูกทุ่มออกมานะครับแล้วก็ ด้วยเท้าซ้ายอยู่แล้วที่ไปออกมุมทางขวาเนี่ยคือเลี้ยงตัดในมุมมันก็เกิดอยู่แล้ว
ครับ
ครับมงคลก็ทำได้ดีลูกนี้นะครับบวกกับจังหวะด้วยนะครับ ฉลับบอลฉลับด้วยนะครับ
ไอตัวประกบเขาดันลื่นด้วยนะ
ถ้าไม่ฉลับผม ใช่ถ้าไม่ฉลับผมก็ว่า อาจจะไม่ทันก็ได้นะเพราะว่าก็ยิงปั่นนะ
ใช่ยิงเข้ากรอบ
ใช่ยิงเข้ากรอบอยู่แล้ว
คือผมยังคิดเลยว่าลูกเนี้ย
ประตูก็
จริงๆมันควรจะให้เครดิตเป็นฉัตรมงคลด้วยเดี๋ยวไม่รู้ว่าฝ่ายจ่ายเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าปกติการให้เครดิตคนยิงประตูเนี่ยมันต้องดูว่าคนยิงตั้งใจยิงหรือเปล่าซึ่งฉัตรมงคลตั้งใจยิงแล้วก็ไปดูที่2คือวิถีบอลเข้ากรอบไหมถ้าวิถีบอลลูกนี้เข้ากรอบซึ่งผมดูแล้วตอนที่พากก็คือเข้ากรอบ
ครับ
แต่ว่ามันโดนการสกัดซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันต้องให้เครดิตคนยิงว่าเขาตั้งใจยิงแต่ถ้าเกิดสกัดบอลแล้วมันเปลี่ยนทิศทางบอลไปเลยเช่นมงปุ๊บเนี่ยฉัตรมงคลยิงไปทางซ้ายแล้วพอมงสกัดปุ๊บบอลไปทางขวา แบบนี้จะให้เครดิตเป็นสกัดเข้าตัวเองถ้าบอลเปลี่ยนทิศทางชัดเจนแบบนั้นนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าเขาจะให้เครดิตเป็นฉัตรมงคลหรือเปล่า
อืม ก็ ต้องรอดูอีกที
นะครับ
โอเคคลิปต่อไปครับ
ต่อเลยครับ
ที่ต่อไปน่าจะเป็นลูกยิง ลูกที่3ก็จะเห็นจังหวะการบิวอัพครับ เป็นฟูลแบ็กที่ invert เข้าไปแล้วก็กลางหนึ่งตัวเนี่ยจะ drop ลงมา เป็นเกมรับแล้วก็จะใช้ตัววิงเนี่ยสอดเข้าไปตรงพื้นที่นั้นนะครับ คือข้อดีของการเล่นหมุน rotation กันแบบเนี้ยก็คือว่ามาถ้าคู่ต่อสู้ตามเนี่ยมันก็จะเกิดพื้นที่ อย่างเช่นภาพเนี่ย เบอร์19นะ พาราดอนอ่ะคือวิ่ง invert เข้าไปข้างใน นะครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับอนันต์
ครับ
เพราะว่ามีคู่ต่อสู้ตามไปแล้วมันก็จะเปิดพื้นที่แบบนี้แล้วก็ตัวกลางที่ drop ลงไปก็เป็นเหมือนตัว cover ไปตัวโฮนบอลไป เห็นภาพเนาะพอเวลาจังหวะที่มันหมุน
ครับ
หมุน ซึ่งแท็กติกของโค้ชหลาเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการหมุนตำแหน่งที่ดี นะครับซึ่งในเกมเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าการหมุนตำแหน่งของทุกคนเนี่ยคือมีความเข้าใจกันนะครับ คือบางทีฉัตรมงคลหนุนออกไปทางขวาบ้างแต่ก็จะมีตัวที่มาทดแทนกันบางครั้งอาจจะเป็นหลังสามก็คือเอาอิรฟานเนี่ย drop ลงไป
ครับ
นะครับแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กเติมสุด นะครับจังหวะนี้ก็เซตจากฝั่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปอีกฝั่งหนึ่งให้กับตัวที่เป็นตัวโซโล่ก็คือตัวชานรงค์เนี่ยเลี้ยงข้างในแล้วก็พยายามยัดบอลไปให้กับธีรศักดิ์ นะครับต้นวันนี้ทำได้ดีนะลูกเนี้ยก็คือว่าพลิก turn บอลแล้วมันได้เปรียบเลย แล้วจบด้วยการยิงเลย ดู
อืมสวยมาก
ถ้าลอง หยุดตรงจังหวะที่ต้นจะได้บอลแป๊บนึงครับลองหยุดอีกที เราจะเห็นตำแหน่งในการยืนเขานะครับโอเคตรงเนี้ยเราจะเห็นตำแหน่งการยืนของเขา เมื่อกี้ฮะ ที่กำลังจะจ่ายเลี้ยงไว้ก่อนโอเคครับหยุดครับ เราเห็นตำแหน่งการยืนของต้นเนี่ย คือเขาจะไม่ได้ยืนติดกับใครเลยเขาจะยืนกักระหว่างคู่ต่อสู้เห็นไหมทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยสับสน ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามาก่อน อันนี้คือการยืนตำแหน่งที่ดีของกองหน้า
อืม
อันนี้ต้องชื่นชมเลย เขายืน position ได้ดี
ลูกอย่างนี้นี่ ลูกอย่างนี้โค้ชแขกนี่น่าจะเห็นบ่อยเพราะว่าผมเตะบอลกับโค้ชแขกผมก็ชอบยืนจังหวะอย่างนี้แหละแต่ผมไม่ได้ยืนเหมือนธีรศักดิ์นะผมหมดแรง คือผมยืนอยู่กับที่ตั้งนานแล้วแล้วก็ถ้ามันจ่ายมาก็คือได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ลูกนี้ชมต้นอย่างหนึ่งที่โค้ชแขกบอกว่า เขาคิดไว้ก่อนแล้วว่าเขาได้บอลเนี่ยเขาจะทำอะไรต่อเพราะทุกจังหวะมันพอดีเลยนะพลิกจับปุ๊บแล้วจบเลยนะครับ
ใช่ จริงๆไม่ได้ทำไอ้แว่นขยายเราจะเห็นว่าต้นมองตลอดเลย มองหาพื้นที่ตลอด
อืม ครับ
แล้วก็พลิก turn ได้ดี
สรุปคือกองหน้าเราก็ไม่ขาดช่วงนะโค้ชแข่งเนาะก็คงจะมีคนมาต่อยอดของธีรศิลป์แหละแต่ว่ามันก็ต้องดูหน่อยว่าแต่ละคนที่มาใช้
ครับ
มันสไตล์มันจะเป็นยังไง อันนี้มีความคล้ายคลึงไหมถ้าพูดถึง ความเป็นธีรศิลป์นะคือแน่นอนทุกคนเราไม่อยากให้ใครเหมือนใครหรอกโค้ชแขกแต่ถ้าเกิดแล้วได้วิเคราะห์ในมุมอย่างเงี้ยธีรศักดิ์มีความคล้ายๆธีรศิลป์ในบางจังหวะนะเรื่องของจังหวะการจบสกอร์การพลิกบอลอะไรเงี้ย
คล้ายๆไหม ผมไม่รู้นะผมน่าจะฉีกแนวผมว่าเหมือนก๊อฟ ปฏิศักดิ์
อ๋อ แสดงว่าชอบไปทางไอศักดิ์ไกรสอนเหรอ
บอกว่าเหมือนก๊อฟนะจังหวะวิ่งจังหวะอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เหมือนก๊อฟอดิศักดิ์
อืม
มองอย่
นะครับก็เดี๋ยว
างของมุ้ยอ่ะคือก็มีเรื่องของเลี้ยงกินตัวด้วยนะ
อืม
แต่ของต้น
ซึ่งธีรศักดิ์อาจจะเป็นสไตล์ความเร็ว
ใช่สไตล์ความเร็วแล้วก็คือเป็นหน้ากึ่งปีกได้ด้วย
ครับ นะครับโอเคผ่านนะครับช็อตเมื่อสักครู่ ก็สวยงามเอาทุกลูกมาให้ดูกันแต่ว่าจะบอกถึงวิธีการด้วยนะครับว่าฟุตบอลมันไม่ใช่เพียงแค่ใช้จังหวะหรือความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นอย่างเดียวคือสุดท้ายมันคือพื้นที่ที่เขาซ้อมกันมานั่นแหละนะครับ
ครับ คลิปต่อไปก็เป็น
ต่อเลยครับ
ข้อผิดพลาดครับคลิปต่อไปก็เป็นข้อผิดพลาดที่มีอยู่ก็บ่อยครั้งนะครับเรื่องของการ build up เกมที่พอจังหวะ build up เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วพอเวลาถ้าเป็นจังหวะ build up อ่ะทุกคนต้องถ่างออกเพื่อขยายพื้นที่ให้มันมีมุม ในการรับส่งบอลแต่ถ้าจ่ายไม่แม่นและจ่ายพลาดเนี่ยมันก็จังหวะที่มันจะหุบคืนกลับมา มันก็อาจจะช้าแล้วก็หุบไม่ทันแล้วก็อาจจะเสียประตู
ครับ
เสียจังหวะได้ ย้อนกลับไปดูอีกทีก็ได้ครับ นี่จะเป็นอีกคลิปนึงแหละ เริ่มใหม่ก่อนก็ได้ เห็นไหมจังหวะบิวเขาเนี่ย ถ้าไม่ระแวดระวังไม่ละเอียดเนี่ยบางทีเราก็อาจจะโดนคู่ต่อสู้ตัดได้แล้วก็เสียบอลกลางทางปุ๊บเนี่ย พอเสียปุ๊บเนี่ยดูจังหวะที่เสียครับ จังหวะที่เสียไปปุ๊บเนี่ย ทุกคนทางออกหมดแล้วไงมันจะหุบไม่ทันเนี่ย ก็อันตรายได้
ว่าถ้าเป็นคู่แข่งที่เขา
ยิ่ง
ชัวร์กว่านี้ลูกนี้
ใช่
1-1 แน่นะครับแล้วก็ คำถามเมื่อกี้ที่บอกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ชม ทางฝั่งของฉัตรมงคลอย่างเดียวนายก็จะมีปัญหาแน่ในการหุบเข้ามาเล่นข้างในเพราะว่าพอเล่นในมิติด้านข้างเนี่ย มันจะมีอีกฝั่งหนึ่งคือ เป็นริมเส้นด้านข้างมันก็เล่นเต็มที่
เป็นริมเส้นใช่มันเป็น
แค่มองข้างหน้ากับมองด้านข้างอีกฝั่งแต่ว่าพอมาเล่นตรงกลางเนี่ยอย่างที่โค้ชแขกบอกมันต้อง
เส้นออก
ระแวดระวังตลอดเวลาแล้วฉัตรมงคลก็แน่นอนมีโอกาสจะเสียบอลแบบนี้ผมเลยคิดว่าฉัตรมงคลอาจจะเหมาะ กับในบางเกมที่อาจจะกดใส่คู่แข่งได้ แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่ต้องเล่นเกมรับด้วยปะทะด้วยเนี่ยผมว่าลีออนเจมส์ก็อาจจะตอบโจทย์ในการยืนคู่กับอิรฟานซะมากกว่านะก็เดี๋ยวต้องหาความลงตัวตรงนี้อีก
ครับ นะ โอเคนี่ก็เป็นอีกช็อตต่อไปก็จะเป็นจังหวะ transition แหละครับ transition จากรุกเป็นรับ นะครับ ซึ่งก็ เราก็มีจังหวะเสียวเหมือนกัน เพราะว่าจากเกมรุกอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าคือเราเน้นในเรื่องของการโจมตีด้านข้างนะ พอด้านข้างปุ๊บถ้าไปถึงสุดเส้นเนี่ยมันก็ต้องมีตัว support ก็คือ full back ก็ต้องไป support แต่ถ้าตบกลับมาแล้วมันเสียกลางทางเนี่ย คือจำนวน full back ไปอีก2ตัวแล้วอ่ะคือมันก็จะเหลือคู่เซนเตอร์แค่2อ่ะ
อืม
ในจังหวะที่เป็น อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นช่องแบบนี้เห็นนะ มันจะเป็นช่องประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังด้วย อยู่ที่การสื่อสารกันด้วยใครเข้าใครสอดใครซ้อน นะครับใครจะเป็นคนเข้าก่อนใครจะเป็นคนรองสอดซ้อนนะครับก็ต้องคุยกันด้วยนะครับใช้เสียงคุยกันด้วย
อ่า ครับ
ซึ่งอย่างเงี้ยถ้าเรา
ก็ลูกอย่างนี้ถ้าเกิด อ่า
เสียอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเนี่ย
ลูกนี้ถ้าเจออินโดอ่ะโค้ชแขก ลูกนี้ถ้าเจออินโดเสร็จไหม
ถ้าเจออินโด ก็โอ้อินโดมีความเร็วตัวปีกด้านข้างสองฝั่งเขาเร็วเลยถ้าโจมตีอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไปจบอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็อันตรายเหมือนกันอ่ะ
อืม ครับ
คือเสร็จไหมไม่รู้แต่คือว่า เขาอาจจะไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้ ถ้าเป็นอินโดนะ
ครับ
มันก็อันตรายอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นก็อย่างที่เจบอกอย่างเงี้ยถ้าเป็นเกมรุกอย่างเงี้ยพอเราเสียเราก็ต้องรีบ
อืม
counter pressing ให้เร็ว
ครับ
ใครที่อยู่ใกล้บอลต้องคอยปิดไว้ก่อนจังหวะสุดท้ายที่มันจะไม่ได้แล้วก็คือการตัดฟาวล์
โอ้แต่ช็อตนี้โค้ชแขกตัดมาให้ดีมากนะครับเพราะว่ามันเป็นจังหวะพลาดต่อเนื่องแทบทุกช็อตเลยคือบางจังหวะเราควรจะได้ตั้งแต่แรกแล้วแต่เราก็พลาดซ้ำสองพลาดซ้ำสามด้วย บางจังหวะเราควรจะเก็บดึงไว้เราก็ไปเร่งจังหวะเพื่อจะโต้เขาคืนอ่ะแล้วกลายว่าเราต้องกลับมาเสียบอลนะครับ
ครับ
ต่อครับ
โอเค
น่าจะยังมี
นี่ก็เป็นครึ่งหลังละ
ครับ
ครึ่งหลังอีก5คลิป ใช่ไหมครึ่งหลังใช่ครึ่งหลังก็ให้เห็นรูปเกมรับครับ เกมรับพอลีออนเจมลงมาก็จะเป็นกึ่ง 4-2-3-1 โอเคหยุดได้ครับ หยุดเลยจะเห็นไหมครับจะยืนเป็น double back four นะครับ เป็น double line โทษที double line แล้วก็จะมี
ครับ
ลีออนเจมบางทีก็จะดันขึ้นไปเป็นตัวไล่ ให้บีบออกข้างนะครับก็จะเป็น 4-4-1-1 ประมาณนี้หรือว่า 4-4-2 นี่แหละ ตอนนี้ยังคู่กับ
อืม
ธีรศักดิ์อยู่
ใช่ ครับ
จะเห็นความแตกต่างจากครึ่งแรก ครึ่งแรกก็จะใช้ ปีกเนี่ยขึ้นไปกด แต่พอเป็นครึ่งหลังก็จะเน้นเรื่องของเกมรับและเรื่อง transition จากรับเป็นรุก ก็จะยืนเป็น double line
ครับ
ครับผม อันนี้ก็ให้เห็นเรื่องของเกมรับ ที่เปลี่ยนไปสำหรับครึ่งหลังนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปน่าจะเป็นจังหวะที่ได้ประตู ต่อไปก็เป็นได้ประตูต้นเหตุที่เป็นคีย์ก็คือเลียนเจม คือ ถ้าพูดถึงเรื่องของเกมรับเนี่ยเขาการอ่านดักตัดเขาดี อย่างที่ผมบอกว่าเป็น
ครับ
4-4-1-1 เนี่ยก็คือห้อยเอาไว้อยู่ข้างหลังกองหน้า เพื่อรอจังหวะ พอเขาเซตเข้ามาแดนกลางเมื่อไหร่เขาก็เตรียมที่จะหาจังหวะดักตัด แล้วลูกนี้ก็ต้อง
ลองดูอีกที
ปึ๊บ นะครับ ดูเลียนเจมนะปั้งเตรียมแล้วอ่านตัด เดี๋ยวแล้วเริ่มเล่น แล้วต้องชื่นชมเซนส์ของชานรงค์ด้วย คือหยุดภาพนี้หน่อยก็ได้ครับ เนี่ยมี4คนอ่ะ มี4คนข้างในอ่ะ คือเราต้องเห็นว่า reaction เนี่ย จากอนันต์เนี่ยอยู่ประมาณเกือบ40หลานะ sprint เข้ามาในบล็อกแล้ว ยิ่งถ้า reaction ของแต่ละคนน่ะ เพิ่มจำนวน แล้วก็เคลื่อนที่ไปในบล็อกเมื่อไหร่ คือมันก็มี choice ในการเล่นเยอะ นี่ต้องบอกว่าคือเราต้องพยายามต้องฝึกพวกจังหวะ reaction อย่างเงี้ย นะครับ นะ sprint เข้ามาละ 4คนในบล็อกมันก็ทำให้ เพื่อนที่มีบอลมันมี choice อ่ะ
ครับ
แล้วมันมีการเล่นที่มันหลากหลาย
คือไอ้ที่น่าชื่นชมก็คือว่าตอนแรกเนี่ยผมเชื่อว่าซ้ายของชานรงค์อ่ะปิดจ็อบได้แต่พอเขาแต่งบอลปุ๊บแล้วมุมมันอับเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันดีคือเขาก็รู้แล้วว่าเขาคงจะฝืนได้2แบบนะคือล็อกกลับมาแต่ล็อกกลับมาเนี่ยมันเสียเวลาแน่แต่พอเขาเหลือบเห็นว่าอนันต์เข้าพื้นที่ปุ๊บการเหยียบกลับมามันเลยกลายเป็นการเล่นร่วมมันที่สวยงามซึ่งอันเนี้ยอย่างที่โค้ชแขกบอกว่าสถานการณ์พวกนี้ยังไงก็คือต้องซ้อมมาดีถูกไหม ไม่มีทางจะคิดกันเองหน้างานได้บ้างก็มีแต่ว่ามันก็คงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่ใช่ครับ โอเคช็อตต่อไปเลยครับลูกที่ห้า
ครับ
ลูกที่ห้า ลูกที่5เป็นจังหวะ ก็กึ่ง counter pressing เนี่ยแหละคือ transition จากเกมรุกเป็นเกมรับนะเราได้บอลอยู่นะ ก็ต้อง ชื่นชมตัวที่ลงไปใหม่ชนะพัฒน์บัวพันธ์นะครับก็รอ cover พื้นที่ เพื่อยับยั้งไม่ให้คู่ต่อสู้เล่นเกมรุกสวนกลับมา เราจะดูว่า จังหวะเป็นไงพอได้ปุ๊บชนะพัฒน์ เข้าถึงแล้ว
อืม
ตามตลอดและตัดบอลได้ แล้วก็เป็นที่มาของจังหวะด้วย การยืน shape หลาหลวมของฟิลิปปินส์อ่ะคือเบอร์14อ่ะห้อย
ครับ
มันก็เลยเป็นช่องเลยเนี่ยเบอร์14ห้อยเนี่ยฮะ เหลือไปนิดนึง แล้วดูดิคือชาญณรงค์ต้องยอมรับนะว่าคือประสบการณ์ที่เขาไปเล่นที่สเปนทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่องของการตัดสินใจ
เออลูกอย่างเงี้ยนะ อืมลูกอย่างเงี้ย
พวก killer pass
มันได้มา
ใช่มันเป็น killer pass ที่แบบสมบูรณ์แบบอ่ะ แล้วก็น้องก็ทำได้หลายครั้งนะต้องชื่นชม
โอ้
คือเป็นทั้งตัวพาแล้วก็เป็นตัว
ครับ
pass ด้วยตัวส่งด้วย คือน้องเขาเป็นตัวที่เลี้ยงกินตัวได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวที่เหมือนเป็นตัว playmaker เป็นตัว key man อ่ะ เหมือนพวกอิเนสตาที่แบบแทงพวกลูก killer pass อย่างเงี้ยได้ด้วย
ครับ
ลูก assist อย่างเงี้ย ต้องยอมรับว่าคือมุมในการที่เขามองอ่ะหรือว่าพวก perception เขาอ่ะ การที่เขารับรู้สถานการณ์อ่ะเขารับรู้สถานการณ์ได้เร็วแล้วก็สายตาเขาเนี่ยคือเขาสแกนหมดทุกอย่างได้เร็ว
อืม
อันนี้ต้องยอมรับ
ครับ
ว่าคือ ทำให้แบบ ไปเล่นที่ต่างแดนมันทำให้เขาแบบพัฒนามากขึ้นขนาดนี้ ก็จะเหลืออีก2ลูกสุดท้าย
ใช่ใช่ครับ
เป็นเรื่องของข้อผิดพลาดครับ
บอลอะไร
ข้อผิดพลาดก็ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเดี๋ยวแม่ ทำกราฟิกไม่ทันอ่ะภาพเนี่ย มันจะต่อเนื่องจากครึ่งแรกไงกลับไปนิดนึงครับ เราจะเห็นว่าเรื่องของการ build up เราจะใช้ตัว invert ถูกไหม บางทีก็คือ นะ เอาปีกเข้าไปหุบข้างในเห็นไหม ต้องดูด้วยว่าสมมติถ้าเจอกับทีมระดับสูงเขาก็ผมคิดว่าทีมที่เขาจะเจอกับเราต่อไปเรื่อยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมองเกมนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราต้องดูด้วยว่าเรื่องของจังหวะในการที่หมุนน่ะ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเจอแบบ man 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 to man น่ะก็เสร็จเขาเหมือนกันนะ
ใช่ผมว่าลูกนี้ถ้าไม่ใช่ฟิลิปปินส์แล้วเป็นพวกชาติแบบพูดกันตรงๆอ่ะ
อย่างพวก
ชาติชั้นนำแค่เอาอย่างอินโดเนี่ย ก็พอแล้วหรือเวียดนามเนี่ยผมว่าลูกเงี้ย
ครับ
เสร็จแน่นอน นะครับเพราะว่าพื้นที่เปิดแล้วถือว่าพลาดจริง
ก็ถ้าอย่าง ครับก็เหมือนอันนี้คืออยากทำให้ทุกคนได้เห็นว่าคือครึ่งแรกอ่ะเรามีการหมุนกันที่ดีซึ่งเขายังไม่ได้ อ่านเกมเราหรือว่าจับจุดเรา แต่นี้เป็นของครึ่งหลัง เขาสามารถที่จะ แกะบิวอัพของเราได้ เขาสามารถที่จะ press และตัดบอลได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าเจออย่างเงี้ยการหมุนตำแหน่งกันเก่งๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจอคู่ต่อสู้เขารับมือโดยการที่เล่น
อ่า
man to man เนี่ยก็อันตรายอยู่เหมือนกัน
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับชุดนี้ก็คือมันเคยจะมีความผิดพลาดที่โดนตัดแล้วก็เสียประตูไปแล้วด้วยพอฟุตบอลมันทำไปย้ำคิดย้ำทำเนี่ยเหมือนเด็กต้องกล้าก่อนนะโค้ชแขกเนาะที่จะกล้าเล่นแบบเนี้ย
เพราะว่ามันก็ประกบติดตลอด ครับ
เพราะถ้าคุณไม่กล้าเล่นแบบเนี้ยมันก็จะมี2สถานการณ์คือคุณก็ต้องคืนหลังในเวลาที่เขาเข้ามาบีบแต่ถ้าคุณกล้าที่จะล่อเข้ามาแล้วคุณแกะแล้วถ้าคุณแกะหลุดเนี่ยมันก็จะเป็นที่มาของประตูเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็มันก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแต่คุณภาพทีมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสำหรับฟิลิปปินส์เนี่ยเขาบีบเราไม่ตาย แต่ถ้าเป็นทีมอื่นผมเชื่อว่าไทย
ใช่
ก็มี2อย่างคือคลายบอลคืนหลังกับเพิ่ม speed บอลให้เร็วขึ้นนะครับ
ครับ ก็จะเหลือคลิปหนึ่งคลิปสุดท้าย
หมดนะครับหมดอันนี้หมดแล้ว อีกหนึ่งคลิปคลิปสุดท้าย
อีกหนึ่งคลิปก็จะเป็นพื้นที่สุดท้ายครับ พื้นที่สุดท้ายเรื่องของ tempo ครับก็คือเรื่องของจังหวะในการ เข้าไปเล่นเกมรุกในพื้นที่สุดท้าย ในการเจาะนี่แหละการเจาะเข้าไป ยัง ตอนเนี้ยนะครับตัวหลักของพวกเราเนี่ยคือถ้าเจอกับ ผู้เล่นหรือว่าทีมใน ระดับเนี้ยก็ยังไม่แข็งแกร่งนะครับเราก็สามารถที่จะเล่นเรื่องของลูก individual ได้อยู่เราจะสังเกตว่าตั้งแต่ครึ่งแรกคืออนันต์ยอดสังวานพอเวลาได้บอลก็คือใช้ individual แล้วก็กินตัวได้ชาญณรงค์กินตัวได้ธีรศักดิ์กินตัวได้ปุรเชษฐ์กินตัวได้นะครับแต่ถ้าเจอในทีม
ครับ
หลักๆเนี่ยซึ่ง จากครึ่งแรกกับครึ่งหลังเนี่ยจากเกมเนี่ยเราก็ยังเห็นว่า จังหวะในการที่เข้าไปเจาะในพื้นที่สุดท้ายยังไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ ซึ่งเราเห็นหลายๆครั้งว่าน้องๆก็พยายามทำนะ แต่ด้วยพอเวลาเป็นจังหวะที่
อืม
ได้บอลจากด้านข้างแล้วมันมีพื้นที่ เราอาจจะใช้ตัวผู้เล่นที่เป็นแบบ individual มีความสามารถลากเลื้อยกินตัวแล้วก็ค่อยไปจบสกอร์ แต่ถ้าเจอกับ ทีมแบบ ทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราอ่ะเราก็ต้องพยายามที่ต้อง เล่นพวก combination ให้เยอะ
อ่าครับครับ
อัน นี้สิ่งที่ผมดูในเกมเนี่ยคือผมดูว่า คือฟุตบอลมันขาดไปแล้วอ่ะ ตอนเนี้ยในครึ่งในช่วงของกลุ่ม ใน group stage อ่ะผมมองดูว่าคือเราน่าจะผ่านไปได้อยู่แล้วตอนเนี้ยต้องไปมองคิดว่า
ครับ
ถ้าไปรอบสุดท้ายเนี่ยเราจะเจอกับใครแล้วก็ต้องเตรียมยังไงบ้าง